คุณแบนแล้ว
เอาละครับ ก็กราบสวัสดี พี่น้องทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Gorroreainor นะครับ เนื่องด้วยในวันนี้เนาะ ผมจะเล่นตัวละครที่ผมโปรดปรานที่สุด แล้วเป็นตัวละคร ที่ผมชอบเล่นมักจะหยิบมาใน offlane และเป็นอาจจะเป็นตัวโปรดของใครหลายๆคนเหมือนกันนะครับ นี่ก็ขอฝากรับฟังรับชมกันได้เลยนะครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตามคุณเลือกแล้ว ทีมตรงข้ามเป็น
ผมคือสุดหล่อ ที่ใครๆก็เฝ้าหวัง นี่คือ ร่างกระดูกของผม เฮ้ยทุกคนมาดูร่างกระดูกสิเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันร่างกระดูกไม่ใช่เหรอ กระดูกที่มันตายไปแล้วมันยังมาเดินเล่นได้ยังไง ผม ไม่ใช่กระดูก และผมก็ไม่ได้อ่อนหัด เดี๋ยวผมจะทำให้พวกคุณได้เห็นกัน ว่าความแข็งแกร่งของผมนั้น สามารถช่วยให้พวกคุณ ได้รับชัยชนะได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยลองดูสิโครงกระดูกมันจะมาสู้ด้วยแล้วเนี่ย ดูสิโครงกระดูกมาอยู่ข้างบนด้วย โอ้ยงานนี้ก็แหลมแหลมเลยจะได้กินโครงกระดูกกันโอ้ย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เอาละครับทุกคน ผมจะช่วยทุกคน เพื่อให้ได้รับชัยชนะ ชัยชนะต้องเป็นของเราทุกๆคน ไม่ใช่แค่ผมคนเดียว ผมจะนำทุกคนสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูป่าให้ด้วยสิ เดี๋ยวป่าก็หายนะ เฮ้ยแฟลตแฟลตทำอะไรในนั้น เดอะแฟลตถอยมาก่อนครับเดอะแฟลต เดอะแฟลตถอยมาก่อน ผมต้องช่วยเดอะแฟลตให้ได้ ต้องช่วยเดอะแฟลตให้ได้ ต้องช่วยให้ได้ ช่วยให้ได้เดอะแฟลตถอยไป อ่ะกูถอยแล้วกูถอยไม่ได้ อย่านะ อย่านะเอาเลย ฉันรู้นะว่าทำอะไร ทุกคนถอยทุกคนถอยไอ้พวกเราถอยไม่ได้เดอะแฟตกูตายไปแล้วเดอะแฟตตายอ้าวอีกกี้ถอยก่อน สวัสดีครับอาเลน ว่าไงครับผมอาเลนบุกทะลวงฟัน Starburst Stream Starburst Stream นี่นะนี่แน่ ไม่ได้นะครับอาเลนจะสู้กับผมแบบนี้ไม่ได้ ได้ skill ไปขอบคุณStarburst Stream Starburst Stream ตาย ขอบคุณมากครับฝนหลวงของพ่อคุณต้นไม้ เอาละ เตียวเซียนมาเดี๋ยวจะแช่พี่หม้อทอดให้เป็นหม้อน้ำแข็งเลยเอาไหมฮะ ใจเย็นสิน้องเตียวเซียน พี่ก็พยายามอยู่ แต่เดี๋ยวน้องเตียวเซียนได้รับรู้ถึงความลำบากแน่ Starburst Stream Starburst Stream นี่ Starburst Stream ไม่ได้นะอาเลนเราจะทำมา Starburst Stream ตรงนี้ไม่ได้ Starburst Stream Starburst Stream นี่นี่แน่นี่ Starburst Stream Starburst Stream Starburst Stream เหรอไล่ skill ไป ขอนะ ผมขอละผมขอละอาเลนอาเลน Starburst Stream นี่ เฮ้ยล่าสุดไอ้ Starburst Stream น่ะ มันหายไปไหนวะ หม้อทอดเอาไปแดกเรียบร้อยแล้ว เอาละ งานนี้ก็ลำบากกันละ Starburst Stream สู้หม้อทอดไม่ได้ ไม่เป็นไรทุกคนผมกำลังลงไป ผมคือสุภาพบุรุษ ที่ทุกคนก็รู้จัก ผมคือ โมทอด โมทอดบ้าอะไรเขาเรียกหม้อทอด แต่ ผมคือหม้อทอดเฮ้ยโมทอด มาสิมาสิ เดี๋ยวผมจะทำให้ด้วงได้เห็นนรกเอง เฮ้ยล่าสุดมันเอาบัตรฟ้ากูไปแล้วหม้อทอดมันเอาบัตรฟ้ากูไปพวกมึงช่วยกูหน่อย ผม กำลังจะไป เทียวเซียน ขอแช่แข็งหน่อยสิครับพี่หม้อทอดแช่ไม่ได้ครับผม ยอมไม่แช่ไม่ได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่นะเลนของผม กำลังจะตีอะ Starburst Stream Starburst Stream ป่วนป่าเหรอ รู้จักน้อยไปเวน เสร็จฉันละอะ หนานะ โอ้ flicker โยกได้เลยนะเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
flicker ได้สวยเลยครับ มันไม่มี flicker แล้วทุกคนโอ้ยเกือบตาย Starburst Stream หลุดเกือบตายละกู เอาละผมก็ฟาร์มต่อให้ด้วงแมงกุจิ แมงกุจิตัวนั้นฉันเห็นมันนี่มาเลยผมพร้อมจะสู้กับคุณเสมอ ต่อให้คุณน่ากลัวแค่ไหน เพราะผมจะจับคุณลงหม้อทอดเลยนะ มาเลยมาสิมาเลยStar Bursting Star Bursting Star Bursting
กำลังถูกส่งออกไป
ไม่จริงใช่ไหมนี่ผมต้องโดน2คนเลยเหรอ เฮ้ยข้างล่างข้างล่างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกมึงสนใจมาหน่อยดิ Star Bursting อยู่นั่นแหละป้อมจะแตกอยู่แล้ว Star Bursting Star Bursting Bursting อะไรแล้ว ผม เป็นคนอดทน
โจมตี
และเป็นคนที่ สามารถ ช่วยพวกคุณได้ทุกคน มา Star Bursting นี่ไงตายไปซะ มานี่มานี่แมงกุจีเหรอนี่ด้วงมาสิมาผมจะทำให้เป็นด้วงทอดในกระทะเลยคอยดู
ของเราถูกโจมตี
มา มาสิมา มา อย่ายุ่งกับฉันอย่ายุ่งกับฉันอย่ายุ่งกับฉัน รอดตัวไปนะครับคุณ ผม กำลังจะกลับไปดูป้อม ไอ้ล่าสุดเดอะแฟตมันทำอะไรวะป่าเราเนี่ย ไอ้ก็ช่วยทุกคนอยู่นี่ไง นี่ นี่แน่นี่มา Star Bursting Star Bursting Star Bursting ไม่ไหวไงผมก็ไม่ไหวแล้วผมเปิดบ้าง Star Bursting Star Bursting Star Bursting ตายซะ ขอให้กลับไปอยู่ที่บ่ออย่างดีๆ ล่าสุด Star Bursting มันลงไปกองกับรากมะม่วงไปคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อยแล้ว ได้แล้วครับ ช้างช้างแป้แป้ แป้ แป้ ต้นไม้ของพ่อ ขอบคุณครับต้นไม้ถอยก่อนครับพี่ต้นไม้ ไม่ได้นะพี่ต้นไม้ พี่ต้นไม้ผลหลวงของพ่อ หมดแล้วเหรอครับหมดตั้งนานแล้วฝนหลวงของพ่อหมดตั้งนานแล้ว ช้างแป้แป้ มาสิครับ มาได้แล้วครับมาผมขอนะช้างแป้อย่ามายุ่งกับช้างนะอย่ามายุ่งกับช้าง พี่ด้วง ผมขอนะครับพี่ด้วง ผมขอได้ไหม น้องเตียวเซียนล่าสุดโดนอิกกี้เด็กสกอยจัดการไปแล้วเหรอ ไม่จริงใช่ไหมอีเด็กสกอยนี่มันแสบเหลือเกินทำฉันซะตายได้ไง <laughs> เด็กสกอยก็มีดีเหมือนกัน หมด โมทอส ช่วยครับ โมทอสคือสุภาพบุรุษที่ดีที่สุด โมทอสจะช่วยทุกคน ให้ได้รับชัยชนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกมึงล่าสุดมันตี Dark Slayer อยู่ เฮ้ยได้ Dark แล้วพวกเราลุย ได้เลยครับ มาสิมาเลยมาฝนหลวงของพ่อ ชิว จะช่วยครับนี่แน่ นี่โอ้ยน้องฟิวเซียนรอดไปนะ ว้ายอุตส่าห์ทำไอติมแช่แข็งแต่ดันโดนพี่เขาซะได้ แมงกูจีโดนทอดแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยสตาร์บัสตีมันแอบตีป้อม โดนป้อมตีตาย ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะเนี่ย ผมคือสุภาพบุรุษ ที่พร้อมจะสานต่อความสำเร็จ และนี่ จะเป็นความสำเร็จ ที่ผมจะช่วยทุกคนได้รู้จัก กับชัยชนะ ที่ได้รับ ไอ้ล่าสุดมันพร่ำเพ้ออะไรของมันวะเนี่ย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ผมอยากจะช่วยทุกคน ขอหน่อยนะน้องเทียเซียนนี่แน่ ไม่ได้เดี๋ยวโดนแช่แข็ง สตาร์บัสตีม กูตายยังไงวะเนี่ย กูโดนไอ้หม้อทอดอีกแล้วเหรอไอ้หม้อทอดมึงต้องการอะไรจากกู ผมไม่ได้ต้องการอะไรจากพวกคุณ ผมแค่ต้องการชัยชนะ และ นี่จะเป็นชัยชนะอีกครั้งหนึ่งผมขอได้ไหมครับคุณด้วงช่วยมาเป็นศัตรูให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ว้า ไปเลย น้องไวโอ ขอร้องช่วยผมหน่อย นี่นะทั้งหมดนี่สตาร์เบิร์สตีมสตาร์เบิร์สตีมสตาร์เบิร์สตีมนี่นี่นี่แน่ เอามันเอากูอีกแล้วเหรอไอ้หม้อทอด ขอทอดหน่อยนะ ไม่ได้ไวโอไม่ น้องเตียวเซียน ในที่สุดเราก็ได้กินมันแล้วมันเป็นหม้อทอดที่อร่อยจริงๆ มันคือความผิดพลาด ผมขอโทษทุกคน ไม่หม้อทอดนายทำดีแล้วทุกอย่างนายทำดีหมด เราได้กินและโอกาสชนะของเราก็มาแล้ว เราจะชนะไปด้วยกัน มาเลยนี่คือชัยชนะของเราทุกๆคนเฮ้ยแล้วมาหม้อทอดมันหายไปไหนวะมันตายไปแล้ว ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ เฮ้ย เฮ้ย เปิดมา ทำยังไงต่อได้ Legendary แม้หม้อทอดมึงก็ MVP ด้วยเนาะมึงนี่ เก่งจังเลยวะ ขอบคุณที่ชมครับ พอดีผม ทำได้ดีแล้วครับ